ผู้นำที่ครองใจคน จากสามัญชนสู่ผู้นำจ๊กก๊ก ในบรรดาผู้นำแห่งยุคสามก๊ก เล่าปี่เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด หรือกุนซือที่ฉลาดที่สุด แต่เพราะเขามีศิลปะแห่งการครองใจคน เล่าปี่ไม่ได้เกิดมาในตระกูลขุนนาง ไม่มีอำนาจ ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีทหารเป็นของตัวเอง ตั้งแต่แรก เขาเป็นเพียงสามัญชนธรรมดาที่อาศัยเพียงความมุ่งมั่น อดทน และความสามารถในการสร้างสายสัมพันธ์ จนสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำแห่งจ๊กก๊ก สร้างอาณาจักรของตัวเอง และได้รับการยอมรับจากเหล่าขุนศึกและประชาชน สิ่งที่ทำให้เล่าปี่แตกต่างจากโจโฉหรือซุนกวนคือ วิธีการนำคนของเขา โจโฉปกครองด้วยอำนาจและกฎหมาย ซุนกวนใช้ความมั่นคงของตระกูลปกครองแผ่นดิน แต่เล่าปี่ปกครองด้วยหัวใจ เขาทำให้ผู้คนอยากติดตามเขาด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับหรือเพราะผลประโยชน์ และนี่คือ สิบ กลยุทธ์จากเล่าปี่ ที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนจากสามัญชนธรรมดา สู่ผู้นำที่ครองใจคนและสร้างอาณาจักรของตัวเองได้สำเร็จ กลยุทธ์ที่หนึ่ง สร้างตัวตนจากศูนย์ ใช้ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์ เล่าปี่เกิดในครอบครัวธรรมดา ไม่มีทั้งกองทัพและทรัพย์สมบัติ สิ่งเดียวที่เขามีคือความมุ่งมั่น เขาเริ่มต้นจากการเป็นพ่อค้าขายรองเท้า แต่ใช้ทุกโอกาสในการสร้างเครือข่าย และทำให้คนรู้จักตัวเอง ช่วงแรกของชีวิต เล่าปี่อาสาเข้าร่วมปราบโจรโพกผ้าเหลือง แม้จะไม่มีชื่อเสียงมาก่อน แต่เขาใช้โอกาสนี้ทำให้กวนอูและเตียวหุยเชื่อมั่นในตัวเขา รวมถึงทำให้ขุนศึกคนอื่นเริ่มเห็นว่าเขาเป็นคนที่น่าไว้วางใจ แม้คุณจะเริ่มต้นจากศูนย์ อย่ามองข้ามโอกาสเล็กๆ จงใช้มันสร้างตัวเองขึ้นมา กลยุทธ์ที่สอง ครองใจคนด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แค่คำพูด เล่าปี่ไม่ใช่คนที่พูดเก่งเหมือนโจโฉ แต่สิ่งที่เขามีคือความจริงใจ เขาไม่ได้แค่พูดให้คนเชื่อ แต่ลงมือทำให้เห็น กวนอูเคยตกอยู่ในค่ายของโจโฉ แต่แม้จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และมีข้อเสนอให้ยศศักดิ์มากมาย กวนอูก็เลือกกลับมาอยู่กับเล่าปี่ เพราะเขารู้ว่าเล่าปี่เห็นเขาเป็นพี่น้อง ไม่ใช่แค่แม่ทัพ ความจริงใจเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความภักดีของคนรอบตัว กลยุทธ์ที่สาม มองคนเป็น ใช้คนเป็น ให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพสูงสุด ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่เก่งทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าใครควรทำอะไร เล่าปี่รู้ว่าตัวเองไม่ได้วางแผนรบเก่ง จึงยอมเดินทางไปเชิญขงเบ้งถึงสามครั้ง เพื่อให้มาเป็นกุนซือของตน ขงเบ้งเสนอแผนยุทธศาสตร์มังกรหลับให้เล่าปี่ยึดเสฉวนก่อนค่อยยึดเกงจิ๋ว เล่าปี่ยอมรับและทำตาม แม้ว่าเสฉวนจะอยู่ในความดูแลของเล่าเจียงก็ตาม และผลสุดท้ายเขาก็สามารถตั้งจ๊กก๊กได้สำเร็จ อย่าคิดว่าต้องเก่งทุกอย่างด้วยตัวเอง จงรู้ว่าใครเหมาะกับงานอะไร แล้วใช้เขาให้ถูกจุด กลยุทธ์ที่สี่ ถ่อมตัวสร้างพันธมิตรแทนศัตรู ในขณะที่คนอื่นเลือกใช้อำนาจบังคับให้คนเชื่อฟัง เล่าปี่ใช้วิธีตรงข้าม เขาสร้างความน่าเชื่อถือด้วยความถ่อมตนและความอ่อนน้อม ตอนที่ขงเบ้งยังไม่ได้มาเข้าร่วมจ๊กก๊ก เล่าปี่ไปเชิญเขาด้วยตัวเองถึงสามครั้ง ทั้งที่ขงเบ้งยังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า เขาให้ค่าคนเก่งและไม่ถือตัวว่าตัวเองเป็นเจ้านาย ความถ่อมตนทำให้เราได้คนดีมาอยู่เคียงข้าง กลยุทธ์ที่ห้า รู้ว่าเมื่อไหร่ควรก้าว และเมื่อไหร่ควรถอย เล่าปี่ไม่ได้รีบเร่งสร้างอาณาจักร เขารอจังหวะที่เหมาะสม แม้บางครั้งต้องยอมถอยเพื่อรอเวลาที่ดีกว่า ตอนที่เล่าปี่เป็นลูกน้องของเล่าเปียว เขาไม่ได้แสดงความต้องการเป็นใหญ่ จนกระทั่งเล่าเปียวเสียชีวิตเสียชีวิต เขาจึงฉวยโอกาสเข้ายึดเกงจิ๋วได้โดยไม่ต้องใช้กำลังมาก บางครั้งการถอยก็เป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะ กลยุทธ์ที่หก ให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเหมือนครอบครัว เล่าปี่ปฏิบัติกับลูกน้องไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้านายกับลูกน้อง แต่เหมือนพี่น้องกันจริงๆ ครั้งหนึ่งเตียวหุยทะเลาะกับกวนอูอย่างรุนแรง แต่เล่าปี่ไม่ได้เข้าข้างใคร เขาใช้เหตุผลและความเข้าใจ แทนที่จะใช้อำนาจสั่งการ นี่คือสิ่งที่ทำให้ลูกน้องพร้อมตายแทนเขาได้ ผู้นำที่ดีต้องทำให้ทีมรู้สึกว่าพวกเขาเป็นมากกว่าลูกน้อง กลยุทธ์ที่เจ็ด อย่าหลงในอำนาจ แม้จะขึ้นเป็นจักรพรรดิจ๊กก๊ก เล่าปี่ไม่เคยลืมตัว เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายและไม่กดขี่ประชาชน ในขณะที่ขุนศึกหลายคนลุ่มหลงในอำนาจ เล่าปี่ยังคงวางตัวแบบเดิม ทำให้ประชาชนรักและศรัทธาในตัวเขาเสมอ อำนาจอาจทำให้ใครหลายคนเปลี่ยนไป แต่ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่แท้จริง อย่าหลงไหลในมัน กลยุทธ์ที่แปด ยืดหยุ่นได้ แต่อย่าไร้จุดยืน เล่าปี่รู้ว่าในบางสถานการณ์ต้องปรับตัวและประนีประนอม แต่ในบางเรื่องก็ต้องยืนหยัดในหลักการของตัวเอง เขาเคยยอมเป็นพันธมิตรกับซุนกวนแม้จะเคยขัดแย้งกันมาก่อน แต่เมื่อซุนกวนสังหารกวนอู เล่าปี่ก็ไม่ลังเลที่จะทำสงครามเพื่อล้างแค้น จงยืดหยุ่นแต่อย่าหักหลังความเชื่อของตัวเอง กลยุทธ์ที่เก้า สร้างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เล่าปี่ไม่ได้ต่อสู้เพื่ออำนาจของตัวเอง แต่เขาต่อสู้เพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น เป้าหมายนี้ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากผู้คนจำนวนมาก ขณะที่โจโฉสร้างอำนาจเพื่อปกครองแผ่นดิน เล่าปี่กลับใช้แนวคิดว่า เขาคือทายาทสายตรงของราชวงศ์ฮั่น และต้องการทวงคืนบัลลังก์ให้จักรพรรดิที่ชอบธรรม สิ่งนี้ทำให้ขุนนางนักปราชญ์และประชาชนจำนวนมาก เลือกสนับสนุนเขา ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ จงสร้างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง และกลยุทธ์สุดท้าย กลยุทธ์ที่สิบ แม้ล้มเหลวก็ต้องลุกขึ้นใหม่ แม้เล่าปี่จะประสบความสำเร็จหลายครั้ง แต่เขาก็ล้มเหลวอย่างหนักเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อเขานำทัพไปทำศึกที่อิเกียงเป๋ง เพื่อล้างแค้นให้กวนอู แต่กลับพ่ายแพ้ยับเยินจนต้องล่าถอย แต่แม้จะล้มเหลว เขาก็ไม่เคยสูญเสียศรัทธาในเป้าหมายของตัวเอง แม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เขายังคงพยายามสร้างจ๊กก๊กให้มั่นคง เพื่อให้ขงเบ้งสานต่อภารกิจแทน ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่มีความล้มเหลว สิ่งสำคัญคือคุณพร้อมจะลุกขึ้นใหม่หรือไม่ เล่าปี่ไม่ได้เริ่มต้นจากความยิ่งใหญ่ ไม่มีกองทัพ ไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีอำนาจทางการเมือง แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่แท้จริงคือ ศิลปะในการครองใจคน ไม่ใช่แค่การนำทัพไปสู่ชัยชนะ แต่เป็นการนำพาผู้คนไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม สิบ กลยุทธ์ของเล่าปี่ เป็นบทเรียนสำคัญที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเป็นผู้นำทีม การบริหารงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ข้อ หนึ่ง สร้างตัวตนจากศูนย์ ใช้ทุกโอกาสให้เป็นประโยชน์ เริ่มจากศูนย์ไม่ใช่ข้อจำกัด ถ้าคุณรู้จักใช้ทุกโอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อ สอง ครองใจคนด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แค่คำพูด ความภักดีที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการให้คำสัญญา แต่เกิดจากการกระทำที่จับต้องได้ ข้อ สาม มองคนเป็น ใช้คนเป็น ให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพสูงสุด ผู้นำที่ฉลาดไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างเอง แต่คือคนที่รู้ว่าใครเหมาะกับอะไร ข้อ สี่ ถ่อมตัว สร้างพันธมิตรแทนศัตรู ความอ่อนน้อมไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณได้มิตรภาพที่แข็งแกร่ง ข้อ ห้า รู้ว่าเมื่อไหร่ควรก้าวและเมื่อไหร่ควรถอย บางครั้งการถอยหนึ่งก้าวอาจเป็นก้าวแรกของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ข้อ หก ให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเหมือนครอบครัว เมื่อทุกคนรู้สึกว่าพวกเขามีค่ามากกว่าลูกน้อง พวกเขาจะยอมสู้เพื่อคุณ ข้อ เจ็ด อย่าหลงในอำนาจ อำนาจสามารถทำให้ใครหลายคนเปลี่ยนไป แต่ผู้นำที่แท้จริงต้องไม่ตกเป็นทาสของมัน ข้อ แปด ยืดหยุ่นได้แต่อย่าไร้จุดยืน การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ต้องไม่ละทิ้งหลักการของตัวเอง ข้อ เก้า สร้างเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และข้อ สิบ แม้ล้มเหลวก็ต้องลุกขึ้นใหม่ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ คุณก็ยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจ แต่ครองใจคนด้วยคุณธรรม นี่คือแนวทางของเล่าปี่ที่ทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่คนรัก และพร้อมอุทิศตนจนวาระสุดท้าย หากคุณชอบแนวคิดจากสามก๊กแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยพัฒนาตัวเองในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ